สวัสดีนะครับคลิปวันนี้เป็นคลิปที่2นะครับในการเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอ การตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็เอาภาพนิ่ง ในแอป KineMaster นะครับที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับเครื่องเดียวจบนะครับ วันนี้จะ เป็นการเรียนการสอนในส่วนของ เทคนิคในการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอ เพื่อที่จะเอามาลงใน KineMaster นะครับเทคนิคในการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ เป็นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการพิมพ์ตัวหนังสือ ใส่ชื่อคลิป หรือใส่ชื่อสถานที่หรือบุคคล หรือว่าส่วนประกอบต่างๆที่อยู่ในคลิปเรานะครับ วันนี้มี2เทคนิคนะครับมาสอนให้อาจจะมีแถม นะครับอาจจะมีแถมโอเคเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับครับผมไปเลยครับ เรามาที่หน้าจอเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็กดบวกเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วก็กดบวกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อวานมี อันนี้มานะครับมี ผู้เรียนส่งมา การเลือกวิดีโอตรงนี้ยังเป็น1:1หรือว่า 9/16 อยู่นะครับแต่ ที่อยากให้เลือกก็คือ 16/9 นะครับ เราเลือก 16/9 นะครับเข้าไปนะครับ โอเคหน้าจอก็จะเป็นเหมือนหน้าจอโทรศัพท์เรานะครับเป็นเหมือนหน้าจอทีวี นะครับคือตรงส่วนตรงจอดำๆนะครับ ทีนี้ เทคนิคในการถ่ายภาพ คือหรือวิดีโอเนี่ยเราต้องถ่ายแนวนอนนะครับถ่ายโทรศัพท์แนวนอน ถ่ายจากโทรศัพท์เนี่ยถ่ายแนวนอนนะครับเพราะว่า เวลาเราถ่ายแนวนอนเนี่ยพอเอารูปมาลงหรือวิดีโอมาลงนะครับ หรือวิดีโอเอามาลงเนี่ยมันจะเต็มจอพอดีนะครับ เดี๋ยวผมดูอย่างสมมติผมมีสกรีน อย่างผมมีสกรีนอยู่เนี่ยครับ นี่ครับคือแนวนอน คือผมเลือกแนวนอนปุ๊บ ผมกดถูกนะครับผมกดรูปแนวนอนปุ๊บ เนี่ยมันจะเต็มหน้าจอ เต็มหน้าจอ ที่เราใช้งานพอดีเลยนะครับเวลา export เวลาเอาไปใช้งานเนี่ย มันจะเต็มจอพอดีนะครับมันจะสวยนะครับซึ่งมีเมื่อวานมีหลายท่านส่งมาให้ผมดูก็ ข้างๆด้านข้างซ้ายขวาเนี่ย ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยมันขาดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผม อันนี้ผม cancel ไปก่อน เรากลับไปก่อน เรากลับไปก่อนนะครับ เราไม่ได้บันทึกนะครับ แล้วก็ เลือก 16/9 สมมติว่าถ้าเป็นภาพแนวตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแนวตั้ง ผมมีแนวตั้งอยู่นะครับ เอาสมมติวิดีโอใครสักคนหนึ่งนะ ที่เป็นแนวตั้งเอาวิดีโอของ อาจารย์อเนกแล้วกันเนาะของอาจารย์วิดีโอนี่เดี๋ยวนะ กดถูกปุ๊บเนี่ยครับ เนี่ยถ้าเราถ่ายแนวตั้งมันจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเราถ่ายโทรศัพท์แนวตั้ง มันจะได้แค่นี้ เนี่ยเวลา export ไปมันก็ไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคในการถ่ายภาพที่จะเอามาทำในแอปเนี่ยคือถ่ายแนวนอน ถ่ายเอียงโทรศัพท์แนวนอนนะครับไม่ใช่แนวตั้งนี่คือภาพแนวตั้ง ที่เห็นในกล้องขนาดนี้คือภาพแนวตั้งนะครับ งั้นเราออกไปใหม่ โอ้ยเราไม่บันทึก <laughs> เราไม่บันทึกเราลบทิ้งไปก่อน ลบทิ้งไปก่อนนะครับ ต่อไป ก็คือสรุปก็คือถ้าจะเอารูปมาลงในโปรแกรมเนี้ยในแอปเนี้ยก็คือขอให้ถ่ายแบบแนวนอนนะครับ แต่มันก็มีเทคนิคในการ ขยายอยู่นะครับเดี๋ยวสมมติเป็นภาพแนว สมมติเป็นรูป แนวตั้งมานะครับเดี๋ยวนะผม มีไหมรูปผมแนวตั้งรูปแนวตั้งผมมันไม่มีไหม เป็นลายมีไหมแนวตั้ง คือส่วนมากที่ผมให้ส่งให้มาทำมาก็คือส่วนมากจะเป็นแนวนอนหมดนะครับ เป็นแนวนอนเป็นแนวตั้ง สมมติเป็นแนวตั้งเนาะ รูปแนวตั้ง รูปจานนี้แล้วกันปุ๊บเนี่ย นี่คือรูปแนวตั้งนะครับ แล้วมันจะมีเทคนิคในการ ทำให้เต็มจออยู่อันหนึ่งคือกดไปที่ภาพนะครับกดไปที่รูปที่มันให้เป็นขอบสีเหลืองๆนะครับ แล้วมากดที่ ข้างปุ่ม ขวามือครับขวามือจะมีปุ่ม ข้างๆกรรไกรนะครับปุ่มนี้นะครับ ครับ แล้วมากด ปุ่มบนกดสองช่องกดช่องบนนะครับกดช่องบนปุ๊บให้กรอบสีแดงๆอยู่ที่รูปบนช่องบนนะครับแล้วก็เอามือเราเนี่ยมาจิ้ม มาขยายรูปนะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามันจำเป็น ถ้าสมมติว่ารูปนี้เราชอบมาก ใช่ไหม เราสามารถขยายให้เป็น เต็มจอได้แบบนี้ได้แต่คือส่วนประกอบส่วนขาส่วนอะไรจะหายไปถูกไหมครับ ถูกไหมครับแล้วก็ ถ้าเราจะให้มันข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันเราก็กด เท่ากับ เนี่ยมันจะเท่ากับนะครับก็คือข้างบนข้างล่างเท่ากันนะครับ โอเคแล้ว ในส่วนนี้ค่อยมาอธิบายทีหนึ่งเราออกไปนะครับ คราวนี้เราจะมาใส่ตัวหนังสือ ในคลิปเราอยากให้คนชมในคลิปว่าคนนี้เป็นใครชื่ออะไร หรือว่าทำกิจกรรมอะไรเรากดตรง layer นะครับเห็นไหมครับ layer ข้างๆปุ่มสีแดงข้างซ้ายปุ่มสีแดงกด layer หนึ่งทีปึ้ง มันจะมีขึ้นมาเยอะเลยมี media มีเอฟเฟกต์มี overlay ตัวอักษรแล้วก็วาดเขียน ในที่นี้เราสอนที่ตัวอักษรตัว T ที่มีสัญลักษณ์ตัว T นะครับ ตัว T กดปึ้งเข้าไป เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่ชื่อ ผมใส่ชื่อ อาจารย์ อันนี้ ครับโอเคเอาแค่นี้ก่อน แล้วกดตกลงช่องบนนะครับโทรศัพท์ผมเล็กเลยมองไม่เห็นเนี่ยก็คือจะมาแล้ว ตรงข้อความจะมีสองสัญลักษณ์ก็คือ ให้ลากออกแล้วก็หมุน หมุนนะครับเห็นไหมครับหมุน หมุนถ้าเราระหว่างที่เราลากมันมีขีดสีแดงขึ้นมาแสดงว่ามัน balance นะครับแสดงว่ามัน balance เห็นไหมครับเห็นสีแดงแวบๆไหม เนี่ยสีแดงแวบๆอยู่ครับเห็นไหม คือแสดงว่ามันจุดกึ่งกลางมัน balance ให้เรานะครับสมมติเราจะเอาใหญ่ขึ้น เล็กลงเราก็ลากเลยครับ ครับ ใหญ่ขึ้นเล็กลงโอเคเอาขนาดนี้แล้วก็ จิ้มแล้วก็ลากลงมานะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวอักษร เห็นตัว A สองตัวไหมครับ A เล็ก A ใหญ่กับ A เล็กเราจิ้มไป A เนี่ยมันจะมี Android จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีภาษาไทย เราจิ้มไปที่ภาษาไทยภาษาไทยถ้ายังไม่ซื้อที่เป็นซื้อโปรแกรมมาเนี่ยมันจะ ตัวหนังสือจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับก็จะมีมาตรฐานให้เราเราก็เลือกสักตัวหนึ่ง หรือว่าถ้าซื้อหรือโหลดมาแล้ว นะครับมันจะมีรูปบ้านนะครับให้โหลดตัวหนังสือรูปบ้านกดรูปบ้านเข้าไป แล้วก็ให้เลือกภาษาไทย มันก็จะมีตัวหนังสือให้เราเลือกนะครับ ถ้าสมมติเรายังไม่ได้ซื้อมันไอ้พวกนี้มันก็จะไม่ขึ้นมานะครับ ก็จะมีบางตัวที่เขาแถมฟรีมานะครับ อันนี้เรากลับออกไปนะครับ เมื่อเราเลือกตัวหนังสือได้แล้วนะครับเราเลือกตัวหนังสือเราเอาตัวไหนก็ได้ครับเลือกไปก่อน แล้วก็กดถูกด้านขวา ครับตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนแบบเป็นฟอนต์แหละ อันนี้จะเป็นสีก็คือปุ่มสีขาวข้างกรรไกรขวามือ นะครับปุ่มสีขาวๆนะครับ สีขาว สี่เหลี่ยมมุมตัดมุมนิดนึงนะครับกดเข้าไป กดเข้าไปก็จะเป็นเนี่ยมันจะขึ้นมาให้เราเลือกสีนะครับ สีน้ำเงินสีแดงสีเขียวสีอะไรเราก็เลือกเอาเลยสมมติเราเลือกผมเลือกสีแดง กดถูกครับเนี่ยตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนแล้ว ครับ อีกอันนึงวันนี้แถมอีกอันหนึ่งหรือไปลองเล่นดู เห็นที่เป็นวงกลม3วงไหมครับใต้อักษร A ใต้ A ใหญ่กับ A เล็กนะครับ ลองกดเข้าไปดูครับปึ้ง อันนี้คือชื่อของเขาคือการเคลื่อนไหว ตอนเข้านึกออกไหมครับ เราจะให้เลื่อนลงหมุนตามเข็มนาฬิกา เลื่อนไปทางซ้ายตอนเข้านะตอนเข้าเลื่อนขึ้นนะครับด้านล่างก็จะเป็นระยะเวลาที่ให้เขาดำเนินการนะครับจะช้าจะเร็วนะครับลองเล่นดูนะครับโอเคแต่ว่าเราเอาให้ ตอนเข้าตอนตัวหนังสือเข้าเนี่ยเราให้ เลื่อนขึ้นโอเคเรากดถูกต้องเราชอบเราพอใจแล้วกดถูกต้องนะครับ คราวนี้กดที่ ตัวหนังสือทีหนึ่ง เห็น ฝั่งตรงข้ามไหมครับเป็นวงกลมสีขาวเต็มวงแล้วก็เป็น เส้นขอบแล้วก็เส้นจุดคือตัวนี้ อันนี้คือการเคลื่อนไหวตอนออกนะครับ คือเราไม่ได้ให้ออกแบบกระด้าง ครับเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ก็ ครับ ดูหนังสือตัวหนังสือนะ ครับดูตัวหนังสือตอนเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับเห็นไหม ดูตอนออกนะครับตอนออกเรายังไม่ทำอะไร เนี่ยตอนออกเขาจะหายไปเฉยๆ แต่เราจะให้ออกแบบมี ความสวยงามหน่อยให้ออกแบบสวยๆหน่อย นี่เราก็เลือกเอานะครับหมุนลองเล่นดูลบขึ้นลบลงตาม มันมีเยอะครับมีลูกเล่นเยอะลองเล่นดูนะครับโอเค ดูว่าจางหายก็ได้ ถูกไหมครับโอเคเห็นไหม เราลองเล่นดูนิดนึง ปึ๊บ แม่อาจารย์อเนกยิ้มหวาน ครับตัวหนังสือเข้า ออกโอเคนะครับสองเทคนิคนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งผมแถมให้ ในส่วนของรูปนะครับในส่วนของรูป เราจะทำยังไงภาพนิ่งเนี่ยเราจะทำยังไงให้เป็นภาพเคลื่อนไหว เหมือนเดิมครับสองช่องที่เราทำเท่ากับไว้เรากดเท่ากับออกให้มันไม่ให้มันเชื่อมนะครับ อัน เรามากำหนดที่ภาพบนตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ เราย่อลงมา ย่อใช้มือใช้นิ้วสองนิ้วครับย่อลงมา ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ พอตำแหน่งสิ้นสุดผมมาคลิกที่อันล่าง เห็นไหมก็คือสิ้นสุดจะอยู่ตรงนี้ตรงที่รอยยิ้มอาจารย์นี่โอเคนะ มันจะเลื่อนมาสุดที่ตรงรอยยิ้มอาจารย์อเนกนะกดถูกปุ๊บ เราดึงลากกลับมาเริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่เราเพลดู เห็นไหมมันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวเหมือนเราถ่ายคล้ายๆกับเราถ่ายวิดีโอถูกไหมครับ ทำยังไงให้ภาพเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาขึ้นมาโอเค อ่ะเป็นไงครับ <laughs> เรียนกันจบแล้วนะครับเรียนกันได้ 2-3 บทแล้วนะครับวันนี้ 2-3 เทคนิคนะครับก็ ลองทำกันดูนะครับลองทำดูแล้วก็ส่งมา ใต้โพสต์ใน Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิป ใหม่ๆมาอีกนะครับคือ ย้อนมาทำมันเก่าแล้วก็มาทำมันใหม่ที่ผมสอนวันนี้ก็ ทำให้คล่องๆนะครับฝึกให้คล่องๆ กว่าเราจะได้ออกไปทำงานหรือออกไปทำธุระนอกบ้านเนี่ยผมว่าทุกคนเก่งแน่นอนนะครับทุกคนเก่งแน่นอนทุกคนสามารถทำคลิปได้ทำโปรโมท งานตัวเองได้นะครับนำเสนองานตัวเองได้นะครับ ผมจะมีคลิปสอนแบบนี้ทุกๆวันนะครับสอนฟรีครับไม่คิดค่าสตางค์นะครับคืออาจจะมีหลายคนที่สอนไว้นะครับแต่ว่าของผมอาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมศึกษาตัวเองบ้างหรือ มีผู้รู้แนะนำมาบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะมาลงให้ ทุกคน ติดตามแล้วก็ศึกษาด้วยกัน ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ